สวัสดีครับทุกคนผมฮาร์ดนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนใช้ Notion Template Debt Management นะครับ ที่ผมได้ทำการออกแบบไว้นะครับ ก็จะเป็น template ที่เอาไว้ใช้จัดการหนี้สินต่างๆของเรานะครับ แล้วก็ผมยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายไว้เหมือนเดิมเนาะดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันก็จะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ ผมก็ขอ พูดเหมือนเดิมนะครับว่าเวลาเรากดลิงก์ Notion Template แล้วเนี่ยครับก็อย่าลืมกดตรง Duplicate ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ Copy Template ตรงนี้ไปใส่ไว้ใน Notion ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ Copy ออกไปเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรในหน้านี้ได้ นะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับใน template นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย 5 ส่วนเนาะก็คือด้านบน 3 อันนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอีก 2 ส่วนนะครับ ทีนี้มาดูส่วนแรกก่อนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ อย่างเช่นการเพิ่มรายการหนี้สินนะครับการเพิ่มรายการ Subscribe เนาะแล้วก็การเพิ่มรายการการจ่าย payment ของแต่ละเดือนนะครับ ส่วนถัดมาตัวนี้นะครับก็คือmonthly payment นะครับก็เป็นการรวมยอดต่างๆนะครับว่าใน 1 เดือนเนี่ยเรามีการจ่ายไปกับค่าอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้เนาะว่า fixed cost ของเราแต่ละเดือนเนี่ยหมดไปกับ อะไรบ้างและหมดไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับเป็นเกี่ยวกับ subscription เนาะซึ่งตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนี้สินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยใส่มาให้เพราะว่า เผื่อว่าบางทีเนาะเราจะได้รวมได้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราหมดค่า subscribe เนี่ยที่เราจ่ายไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วพอมารวมกับค่าหนี้สินที่เป็น fixed cost อยู่แล้วเนี่ยทำให้ fixed cost รวมของเราจริงๆเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับหนี้สินนะครับ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรายการการจ่ายการชำระหนี้เนาะส่วนด้านขวาก็จะเป็นรายการหนี้สินต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อย่างแรกนะครับเวลาเราใช้เราโหลด Notion Template ไปใช้เนาะก็เราต้องเพิ่มรายการหนี้สินก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พอเรากดแล้วเนาะก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราใส่รายการเนาะชื่อรายการของเรานะครับ ก็ใส่งวดที่เราจะชำระในงวดถัดไปนะครับ ใส่จำนวนเงินหนี้สินของเราทั้งหมดเนาะว่ามีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ครับใครที่มีหนี้ก่อนหน้านี้เนาะแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็ให้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งมีหนี้ใหม่ก็ให้ใส่ยอดเงินที่เราเป็นหนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับใส่จำนวนเงินที่เราจ่ายต่อครั้งนะครับส่วนนอกนั้นก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะแสดงอัตโนมัตินะครับ ทีนี้พอเรากดเพิ่มรายการตรงนี้แหละครับ มันจะมาโผล่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็สร้างมาเป็นตัวอย่าง 3 อันเนาะอย่างเช่นรายการ iPhone นะครับ นะรายการ iPhone เนาะรอบบิลครั้งหน้าก็คือวันที่ 25 เราอาจจะใส่ remind ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้มีแจ้งเตือนล่วงหน้าให้เราทราบนะครับ แล้วก็จำนวนเงินเนาะก็คือ 45,000นะครับผมจ่ายต่อครั้งเนี่ยก็คือ 4,500นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยอดเงินที่เหลือเนาะว่าเราชำระไปแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราชำระไป 1 ครั้งมันก็จะเหลือ 4,000โทษครับ 40,500เนาะซึ่งด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นรายการที่เราชำระไปนะครับนะ ถ้าเราอยากดูแบบรวมๆก็คือมาดูตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เพราะมันจะรวมทุกรายการหนี้สินเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดูแยกรายการเราก็กดไปที่แต่ละรายการที่เราต้องการจะดูนะครับ อย่างเช่นผมกดที่รายการบัตร ABC ก็จะมีรายการของ ตัวบัตร ABC ขึ้นมานะครับ ว่าเราชำระไปกี่ครั้งแล้ววันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ชำระเท่าไหร่แบบนี้นะครับ อย่างเช่นบัตร XYZ นะครับอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะแสดง ยอดเงินเนาะคงเหลือนะครับ แล้วก็มี progress เนาะเป็นวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ งวดที่ต้องชำระครั้งหน้าครั้งถัดไปนะครับนะซึ่งตรงprogress ตรงนี้เนาะจะมี 3 สีนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 30% นะครับ จะเป็นสีแดงเนาะ พอเกิน 30% แล้ว แต่ว่าไม่เกิน 70%เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ 70% ขึ้นไปก็คือ 71 เนาะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะ ทีนี้ถ้าเราชำระครบแล้วครับชำระครบแล้วนะ เราจะต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ กดตรง done ด้วยเนาะ มันถึงจะย้ายมาที่อันนี้นะครับ Paid off ตรงนี้ อันนี้ก็คือรายการที่เราชำระครบหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการกดnew debt เนาะ ก็คือวิธีการการเพิ่มรายการนะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มการชำระเงินเนาะก็คือสมมติว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาทำการบันทึกเนี่ย ก็กดที่ new expense ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะกดตรงนี้ครับ เราจะต้องมีรายการหนี้สินก่อนนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราบันทึก การชำระเงินเนี่ย มันจะให้เลือกรายการตรงนี้ด้วยนะครับ ในตรงนี้แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราชำระไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นวันที่ที่เรากดปุ่มทันทีนะครับ คือผมตั้งไว้เป็นวันที่อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องแก้อะไรเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่ม รายการชำระหนี้นะครับ ทีนี้ ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ก็คือ subscribe เนาะ ที่ผมใส่มาด้วยเนี่ย เพราะว่าบางทีอยากจะ ให้ทุกท่านรู้นะว่าเฮ้ยเราเดือนเดือนนึงเนี่ยเราหมดไปกับค่า subscribe เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราพอมันมารวมกับค่าหนี้สินค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost ของเราเนี่ย จริงๆแล้ว fixed cost ต่อเดือนเราเนี่ยเรามีเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็เลยใส่มาให้ด้วยนะครับซึ่งวิธีการเพิ่มก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อรายการ subscribe เนาะ ใส่ รอบบิลที่เราชำระต่อเดือนหรือต่อปีหรือต่อครั้งที่เราต้องชำระนะครับแล้วก็ใส่ status ว่าใช้งานอยู่หรือว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็subscribe เนี่ยเราจ่ายบิลเนี่ยเป็นรอบปีหรือรอบเดือนแล้วก็เลือกไปนะครับ แล้วก็จำนวนเงินเนาะแล้วก็อาจจะใส่รูปภาพไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมนะครับเราสามารถดูแบบแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ ซึ่งแกลเลอรี่เนี่ยก็จะโชว์ รอบบิลเป็นรอบบิลแบบรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องชำระนะครับ แล้วก็วันที่เราต้องชำระในงวดถัดไปนะครับ หรือเราจะดูแบบ Table ก็ได้นะครับ ซึ่ง Table เนี่ยจะโชว์หมดเลย ทั้งที่เรา active แล้วก็ไม่ active นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ตรงที่เราใส่เงินตรงนี้ครับ ถ้าเราเลือกเป็น monthly เนาะ มันก็จะคำนวณแบบ yearly ออกมาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบปีเนาะ มันจะคำนวณแบบเดือนออกมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรง monthly ตรงนี้ครับ ข้างล่างที่เป็น sum ครับ เลขตรงนี้ครับจะเท่ากับเลขตรงนี้ นี่ ซึ่งมันจะเป็นผลรวมเนาะว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยเราหมดไปกับค่า subscribe เนี่ยเท่าไหร่นะครับนะส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ผลรวมของ ยอดชำระหนี้ในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งก็จะมาจากการดึงค่ามาจากตรงนี้รายการนี้นะครับ อย่างเช่น iPhone เราผ่อนต่อเดือนเนาะ4,500นะครับ บัตร ABC เราผ่อนต่อเดือน 2,000 นะครับ หรือว่าบัตร XYZ เนาะเราผ่อนต่อเดือน 4,000 นะครับ มันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราชำระครบหมดแล้วเนาะ อย่างเช่นสมมติว่า บัตรรายการ ABC เนี่ย มียอดหนี้ 8,000 เนาะ เราชำระไปแล้วเหลือ 2,000 นะครับ เราชำระไปแล้ว 3 ครั้งเนาะ ทีนี้ถ้าเราชำระอีกครั้งหนึ่งนะครับสมมติว่าผมใช้อันนี้นะครับชำระ 2,000 นะครับ แล้วก็รายการบัตร ABC นะครับ อาจจะเห็นว่า progress ตรงนี้ครับมันจะเป็น 100% แล้วก็ตรงนี้เราชำระครบหมดแล้วเนาะก็จะเหลือ0นะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่หายไปนะครับ เราจะต้องมากด done ตรงนี้ก่อนนะครับ done นี่ มันจะถึงย้ายไปอยู่ที่หน้านี้นะครับ ตรง Paid off ตรงนี้เนาะ ทีนี้พอมันย้ายมาอยู่ที่หน้านี้ครับ รายการตรงนี้ครับ total ตรงนี้ครับ มันก็จะลด เงินจำนวนเงินเนาะ มันก็จะลดลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กดตรงนี้ครับ มันจะยังอยู่หน้านี้ แล้วถ้ามันยังอยู่หน้านี้นะครับ เงินตรงนี้ครับ มันก็จะยังอยู่นะครับ ก็ดังนั้นนะครับ ถ้าเราชำระครบแล้วก็อย่าลืมกด done ด้วยนะ มันจะถึงจะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใช้ template Debt Management เนาะก็คิดว่าไม่น่ายากอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครลองใช้เนาะแล้วติดปัญหาตรงไหน หรือว่ามีคำถามตรงไหนเนี่ย ก็สามารถทักมาถามกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็บอกได้นะครับ รวมถึงถ้าใครมีไอเดีย ใหม่ๆเนาะอยากให้ผมช่วยสร้างให้ก็ทักมาบอกกันได้นะครับทักมาให้ทำได้นะครับ ผมยินดีทำให้เต็มที่นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ